Hello กลับมาแล้วจ้า สี่ วันหลังจากเข้าโปรแกรม youngsolution หน้าท้องเรียบแล้วค่ะทุกคน หมุนให้ดูเลยจ้า นี่กางเกงหลวมแล้วนะคะ ชุดนี้นี่จริงๆซื้อมาตั้งแต่มิลาหนึ่งขวบเองนะ วันนี้แม่กาวเลือกทานเป็นรสเบอร์รี่ค่ะ เพราะว่าใส่ชุดสีชมพูก็เลยอยากให้ shake กลายเป็นสีชมพู ซึ่ง shake ของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด ห้ารสชาติค่ะ มีรสกาแฟโกโก้ ชานม กล้วย และเบอร์รี่ ตอบโจทย์คนทุกเพศทุกวัย วิธีชงก็แสนจะง่าย ถ้าทุกคนเห็นนะคะ วันหนึ่งจะใช้เวลาทำอาหารเช้าอยู่ไม่เกิน สอง นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ไปทำธุระอย่างอื่นต่อประหยัดเวลามากแถมสารอาหารครบและได้สุขภาพด้วย ตัวนี้จดทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ว่าเป็นตัวทดแทนอาหารไม่ใช่อาหารเสริม เลยสามารถกินแทนมื้ออาหารได้เลย แคลอรี่ก็ไม่ต่ำและไม่สูงจนเกินไป เลยไม่ทำให้อ้วนและไม่ทำให้โยโย่ คือ happy มากไปเที่ยวมาเป็นอาทิตย์กินดะแต่แค่ สี่ วันพุงกลับมายุบสีชมพูเหมาะกับชุดเลยใช่ไหมล่ะ และรสชาติต้องบอกว่าแนะนำใครก็บอกว่าอร่อยค่ะ วันนี้เคี้ยวเลซิตินสักหน่อยจะช่วยเรื่องไขมันช่องท้องค่ะ รสชาติเหมือนนมอัดเม็ดอร่อยมากกินไปแล้วมีประโยชน์ วัยนี้แล้วต้องระวังไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ และก็โชว์กินวิตามินเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะ วิตามินสำหรับคนอายุ สี่สิบ วันนี้ขอไปงานโรงเรียนลูกก่อนนะคะ คุณแม่พร้อมมาก